สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทั้งช่องอ้ายเซียงวิทย์เขยสุรินทร์ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งอ่ารถขายน้ำอ้อย เคลื่อนที่ <laughs> ก็บ่ว่าเคลื่อนที่ดอก กะจอดอยู่กับที่แหละครับผมแต่ว่ากะเป็นการขาย อ่าอยู่ท้ายรถนะครับ ของ อ้ายเซียงวิทย์น้ำอ้อยคั้นสดครับ อ่า สิพาสิพาเบิ่งการ รูปแบบการจัดร้าน <laughs> ก็บ่ว่ารูปแบบหรอกกะ จัดมีตามตามมีตามเกิดครับผม อ่า นี่ครับผม อุปกรณ์มีหยังแหน่ อันดับแรกเลยนะครับก็คือ เป็นเครื่องคั้นน้ำอ้อยอ่า ก็คือหัวใจหลักเลยล่ะ <laughs> อ่า เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง นี่ครับผม ยี่ห้อแมกนัมครับผม อ่ารีวิวสินค้าให้เพิ่นนำ เพิ่นซอยทำมาหากินครับผม เป็นยี่ห้อ Power Magnum อ่า ขนาดสามร้อยห้าสิบวัตต์ครับผมอ่าหรือว่าก็คือ ครึ่งแรงครับ อ่าน้ำหนักสี่สิบเจ็ดกิโลกรัมก็สามารถยกขึ้นยกลงรถได้ครับผม อ่าเป็นเครื่องสแตนเลสครับผม อ่าสแตนเลส ลูกกลิ้งก็เป็นลูกกลิ้ง อ่า คือมืดแท้ล่ะ เป็นลูกกลิ้งสแตนเลส ตันครับผมสามลูก อ่าสาเหตุที่เลือกใช้ตัวนี้ ก็คือ มีมันสิมีความสะดวกในการยกขึ้นยกลงรถครับผมอ่าน้อยๆสามารถยกขึ้นลงได้ อ่าความแรงก็อาจสิบ่แรงหลาย อ่า นะครับต่อไปก็คืออ้อยครับผม อ่าวัตถุดิบ ในการคั้นน้ำอ้อยครับ ก็เป็นวัตถุดิบหลักของน้ำอ้อยครับผมก็คือ <laughs> ลำอ้อยนั่นแหละ <laughs> อ่า ซึ่งก็ผ่านการขูดผิวทำความสะอาดมาเรียบร้อยอย่างดีครับผมใส่ตะกร้ามา อ่าสำหรับอ้ายเซียงวิทย์ก็ สิใส่มาสองตะกร้า อ่าน้ำหนักโดยรวมแล้ว ประมาณห้าสิบโลครับผม อ่า ได้อ้อยรับมาห้าสิบโล ครับผม สำหรับอ้อยที่อ้ายเซียงวิทย์นำมาคั้นขาย อ่า ทุกมื้อนี้ก็เป็นอ้อยที่ไปซื้อมาจากสวน สวน สวน สวนตามหมู่บ้านครับผม สวนที่เพิ่นปลูกนำบ้านนำนั่น บ่แม่นสวนใหญ่ครับผม อ่า ก็ไปหาซื้อนำสวน สวนน้อยๆครับ เป็นสุพรรณบุรีห้าศูนย์ครับผม สำหรับพันธุ์ที่อ้ายเซียงวิทย์ปลูกอยู่ก็คือสิงคโปร์น้ำผึ้ง ตอนนี้อ้อยบ่ทันได้ใหญ่ครับผม บ่ทันได้อายุครรภ์ อายุประมาณเจ็ดแปดเดือนอยู่ครับ อ่า เดี๋ยวประมาณ ประมาณเกือบสิ้นปีพู้นละ หรือว่าช่วงเกี่ยวข้าวครับผม ก็สิสามารถตัดได้ นี่ครับผม ก็ทำความสะอาด ขูดผิวอ้อยมา ล้างทำความสะอาดมาอย่างดี ใส่ตะกร้ามาครับผม อ่า ก็มีอุปกรณ์ใส่น้ำอ้อยครับผม อ่า เป็นถังกดน้ำ อ่า เวลาคั้นแล้วก็ใส่กรองด้วยผ้าขาว อ่า สี่ชั้นครับผม ซึ่งในตัวเครื่องก็มีตัวกรองอยู่ครับ อ่า ระบบนี้ออกมา ออกมา คั้นอยู่ข้างนอกก็คือใส่แบตเตอรี่ครับผม อ่า เป็นระบบแบตเตอรี่ครับ ถ้าแม่นเราคั้นอยู่บ้านก็สามารถเสียบใส่ไฟฟ้าได้ครับผม สิ่งที่ต้องมีต่อมาก็คือป้ายครับผม อ่า ป้ายไอวิท เอ่อ ไอ <laughs> ไอซึ่งวิทย์กะเฮ็ดป้ายก็คือเฮ็ดเป็นแบบโต๊ะครับผม โต๊ะตั้งเครื่องเลยครับผม คล้ายๆเป็นเคาน์เตอร์เลย อ่า ครับผม ก็คือเป็นป้ายที่ให้เห็นได้ชัดเจนครับผม อ่า ตัวหนังสือน้ำอ้อยคั้นสดนี่ก็ต้องให้มันแบบเด่นๆ แล้วก็มี มีราคาที่ชัดเจนครับผม อ่า มีขนาดขวดเล็กขวดใหญ่ แล้วก็มีแก้ว แล้วก็ราคาที่ชัดเจนครับผม จำเป็นต้องมีอยู่ครับผม อ่า แล้วก็เป็นป้ายแขวน ก็ควรที่จะมีครับผม เพราะว่ามันสามารถมองเห็นได้แต่ไกลครับผม อืม โดยส่วนมากเป็นที่นิยมก็คือ ป้ายพื้นสีเหลือง ตัวหนังสือสีแดงครับผม เด่นชัดครับผม อ่า เป็นป้ายติดข้างรถนำครับ อ่า แล้วก็ที่ขาดบ่ได้หรือว่าควรที่จะมีบ้างก็ดีก็คือ นี่ครับผม เป็นป้ายสรรพคุณครับ อ่า ป้ายสรรพคุณ แล้วก็ก็คือเป็นการให้ความรู้หรือว่า อืมให้ข้อมูล ของการ กินน้ำอ้อย ครับผมเพราะว่าบางคนเพิ่นก็ยังบ่ได้เข้าใจในข้อมูลหม้องนี้ครับผม นะครับ ก็คือ ควรที่จะมีหรือว่าไผบ่สะดวกบ่มีก็บ่เป็นหยัง สำหรับจุดที่สิ จอดหรือว่าทำเลที่สิขายน้ำอ้อยก็คือ ถ้าแม่นจอดข้างทางนะครับ ก็คือควรที่สิจอด ข้างทางถนนที่เป็นถนนสามเลน ครับผมเพราะว่ามันสิมีความกว้างในการจอดรถ ก็สิบ่กีดขวางการจราจร อ่า จั่งของอ้ายเซียงวิทย์นี่ก็คือร่มมันสิยื่นออกมา แต่ก็บ่เกิน เลน กินเลนเข้าไปครับผม เป็นเลนจอดรถ เพราะว่า บางหม้องบางพื้นที่นี่ เพิ่นสิบ่ ให้จอดขายข้าง ทางนะครับ แล้วก็ อ่าเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับอ่าควรที่สิมาอ่าควรที่สิมีป้ายโปรโมชั่น อ่า ให้กับลูกค้าได้เบิ่งได้เห็นนะครับผม ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สิเพิ่มยอดขายให้กับเราได้ครับผม ครับผม ก็คือเป็นโปรโมชั่นครับผม อ่าครับผมหลักๆก็ รถขายน้ำอ้อย ของอ้ายเซียงวิทย์น้ำอ้อยคั้นสดก็สิประมาณนี้ครับผม อ่า นี่ครับผม พื้นที่ก็คือจอดอยู่เส้นออก จากตัว อำเภออุทุมพรพิสัยครับผม อ่า เป็นขาออกนะครับ ก็ต่อไปก็สิพามาเบิ่งอ่าการขาย น้ำอ้อยให้ลูกค้าจัก อ่า สองสามรายเนาะครับผม สวัสดีครับ
แก้วนึงค่ะ
ครับผม
แล้วก็
ครับ
เอาใส่น้ำแข็งนำเด้อ
เอาเป็นแก้วบ่ครับ หรือว่าจั่งใด
บ่บ่เอาเป็นขวดละเอาน้ำแข็งใส่ถุงไว้นำแหน่
อ๋อครับผม ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
เอาแบบขวด
เอาแบบครับ
ก็สองขวด
กดแน่สักหน่อยครับ
ขวดน้อย
สำหรับท่านใดที่อ่าสนใจอยากดื่มน้ำอ้อยคั้นสดนะครับ อ่าคั้นสดใหม่สะอาดหอมหวานเย็นชื่นใจครับผม อ่ากะ เชิญแวะอุดหนุนอ่า ไอ้เซียงวิทย์น้ำอ้อยคั้นสดได้ครับผมอ่าพิกัดกะ ตั้งอยู่ที่ ทางเข้าอำเภออุทุมพรพิสัยครับผมอ่า อ่าเป็นเส้นเส้นขาออกนะครับ นะครับ อืม ทางเข้าตัวอำเภอครับผม ฝั่งทางนี้เป็นสี่แยก ครับผม สี่แยกอ่า ถนนสองสองหกครับ นี่ครับผมจุดที่ตั้ง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องที่รับชมจนจบครับผม ก็ ฝากกดไลค์กด แชร์ Subscribe ให้กับช่องอ้ายเซียงวิทย์เขยสุรินทร์นะครับผม อ่า การขายน้ำอ้อยฝ่าวิกฤตโควิดครับ ซอยอุดหนุนเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ